ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณตลาดนัด700ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สาเหตุที่ผมได้พาทุกท่านเดินทางมาที่ตลาดนัด700ไร่แห่งนี้นั้น สืบเนื่องมาจากว่าได้มีพลเมืองดี ได้โทรศัพท์ และก็มีการไลน์เข้ามาแจ้งบอกผมว่า ให้ผมนั้นช่วยลงพื้นที่มาตรวจสอบบริเวณป่าหญ้ารกร้าง อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตลาดนัด700ไร่แห่งนี้ เนื่องจากว่ามีผู้ผ่านมาประสบพบว่าพื้นที่ป่ารกร้างแห่งนี้นั้น ได้มีผู้นำตากับยายมาทิ้งให้ผจญชะตาชีวิตอยู่ในป่าอย่างยากลำบาก จึงขอให้ผมนั้นช่วยเป็นสะพาน หรือเป็นสะพานบุญในการลงพื้นที่ติดตามเรื่องราวดังกล่าว และหาทางช่วยเหลือตากับยายคู่นี้ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงป่าที่ได้รับแจ้งแล้วนะครับ ซึ่งป่าแห่งนี้เองอยู่บริเวณ ด้านข้างหรือติดกับด้านหลังแมคโครนะครับ เป็นป่ารกร้าง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้คน นำขยะมูลฝอยต่างๆ มาทิ้งกันบริเวณตลาดแห่งนี้ ซึ่งจุดนี้เองนะครับนี่นะครับที่เขาบอกว่าอยู่บริเวณป้ายห้ามทิ้งขยะ น่าจะเป็นป้ายนี้นะครับ นี่นะฮะ น่าจะเป็นป้ายสีขาวๆนี้ ถ้าไม่ผิดนะครับ เป็นป้ายที่ มีการแจ้งว่าตากับยายนั้นได้ถูกทิ้งอยู่บริเวณป่าแห่งนี้แหละนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน และไปติดตามเรื่องราวในครั้งนี้ เพื่อติดตามหาตากับยาย ซึ่งผู้ที่แจ้งบอกว่าตากับยายนั้นถูกมาทิ้งไว้ณที่แห่งนี้แหละนะครับ เราก็ภาวนาขอให้เจอตากับยายนะครับ เอาละครับ เราไปลงพื้นที่ตรวจสอบกันนะครับ นี่นะครับก็ เป็นบริเวณป่ารกร้างของตลาดนัด700ไร่ ซึ่งเป็นจุดที่ได้รับแจ้งว่าให้ผมช่วยลงพื้นที่มาบริเวณแห่งนี้ในการตรวจสอบ หรือตามหาตากับยาย ที่ได้ถูกมา ทิ้งไว้บริเวณตลาดนัดนะครับ เอาละครับ ก็ภาวนาขอให้เจอตากับยายนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเนื้อที่หลายสิบไร่เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ตา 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 นี่นะครับ ตา ยาย ยายครับ นี่นะครับ ก็เราก็จะส่งเสียงเรียกตากับยายนะฮะ ตา ยาย อยู่แถวนี้ไหมครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็พยายามเดินตามหานะฮะ ยังไม่พบนะครับ เอาละครับ ขอให้ได้พบตากับยายแล้วตา ยาย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็พบกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้พบตากับยายแล้วนะครับ ที่พลเมืองดีได้แจ้งไว้ว่าคุณตากับคุณยายมาอยู่ในกระต๊อบหลังเก่านะครับ อยู่บริเวณ ชายป่าแห่งนี้แหละนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาพบตากับยายแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น บ้านตากับยายนะครับ ซึ่งตากับยายนั้นได้ถูก ผู้ที่เคยอยู่กับท่านนะครับ นำท่านทั้งสอง มาทิ้งไว้บริเวณกองขยะแห่งนี้แหละนะครับ สวัสดีครับตา สวัสดีครับยาย วันนี้ผมเดินทางมาช่วยนะครับ พอดีมีคนแจ้งว่าตากับยายถูกเอามาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจอคุณตานะครับ คุณตาสวัสดีครับ ผมมาดีนะครับตา คุณยายสวัสดีครับ นี่นะครับ เป็นคุณตากับคุณยายนะครับ ที่อาศัยอยู่ใน ศาลหลังเก่าแห่งนี้ ซึ่งถูกเจ้าของเก่านะครับ ได้นำท่านมาทิ้งไว้อยู่บริเวณกองขยะ ดังที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็น สิ่งหนึ่งนะครับ เราก็ยังไม่ทราบว่าณศาลตายายแห่งนี้นะครับ ยังมีดวงจิตของคุณตากับคุณยาย สิงสถิตอยู่หรือไม่นะครับ และในวันนี้เองนะครับ ผมจะทำการขออนุญาตตากับยาย ในการจุดธูปบอกกล่าว ขอขมากับคุณตากับคุณยาย ขอให้คุณตากับคุณยาย นั้นถ้าหากตากับยายอยู่ที่นี่จริง ๆ ก็โปรดให้รับรู้นะครับ ว่าผมนั้นได้เดินทางมาเพื่อมาช่วยเหลือนะครับ ซึ่งก็ได้รับแจ้งว่าตากับยายถูกทอดทิ้งไว้ที่บริเวณกองขยะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปบอกกล่าวกับตากับยายกันนะครับ เอาละครับ เชิญ นี่นะครับ วันนี้เราก็มากับน้องนะครับ น้องโด เราก็จะทำการจุดธูป เดี๋ยวผมขอตัดช่วงเวลานี้ออกไปก่อนนะครับ มันน่าจะใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปบอกกล่าวตากับยายกันนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาขอขมาบอกตากับยายนะครับ โดพูดดังๆให้ตากับยายรู้นะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายกชัย สกุลเลิศครับ
วันนี้
วันนี้
ได้ผ่านมาประสบ
ได้ผ่านมาประสบ
ตามคำที่มีชาวบ้านรับแจ้ง
ตามคำที่มีชาวบ้านรับแจ้ง
ว่ามีตากับยายถูกนำมาทอดทิ้งไว้ที่กองขยะ
ว่ามีตากับยายได้ถูกนำมาทอดทิ้งไว้ที่กองขยะ
ซึ่งข้าพเจ้า
ซึ่งข้าพเจ้า
ไม่ทราบว่าดวงจิตของตากับยายยังอยู่ณศาลแห่งนี้หรือไม่
ไม่ทราบว่าดวงจิตของตากับยายยังอยู่ในศาลแห่งนี้หรือไม่
หากดวงจิตของตากับยายยังอยู่ณศาลแห่งนี้
หากดวงจิตของตากับยายยังอยู่ในดวงศาลแห่งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอให้ดวงจิตของตากับยาย
จะขอให้ดวงจิตของตากับยาย
ช่วยดลบันดาลโชคลาภ
ช่วยดลบันดาลโชคลาภ
จากธูปหอมที่ข้าพเจ้า ธูปเลข
จากธูปเลขหอมที่ข้าพเจ้าได้
นำมาจุดไว้ที่ ณ ศาลแห่งนี้
จุดไว้ ณ ที่ศาลแห่งนี้
ขอให้เลขดังกล่าวนี้
ขอให้เลขดังกล่าวนี้
เป็นเลขที่ออกมาเป็นบันดาลโชคลาภ
เป็นเลขที่ออก มาบันดาลโชคลาภ
ให้กับประชาชนและผู้คน
ให้กับประชาชนและผู้คน
ได้คลายความทุกข์ยาก
ได้คลายความทุกข์ยาก
เพื่อให้ประชาชนเหล่านั้น
เพื่อให้ประชาชนเหล่านั้น
ได้นำของมาถวาย
ได้นำของมาถวาย
นำมาเส้นไหว้
มาเส้นไหว้
ให้ตากับยาย
ให้ตากับยาย
บารมีญาณสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
บารมีญาณสูงยิ่งขึ้นไป
ขอให้ตากับยาย
ขอให้ตากับยาย
ได้โปรดบันดาลโชคลาภ
ได้โปรดบันดาลโชคลาภ
ให้กับข้าพเจ้าและทุกๆคนที่ดูข่าวนี้อยู่ด้วยเทอญ
ให้กับข้าพเจ้าและทุกๆคนที่ได้ดูข่าวนี้ด้วยเทอญ
ปักเลย เอาละครับเดี๋ยว เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าธูปหอมธูปเลขนี้จะ ออกมาเป็นเลขใดนะครับ นี่นะครับตอนนี้ธูปนั้นก็กำลัง ไหม้นะครับ ซึ่งจะเห็นเลขแต่ละตัว ซึ่งก็ขอให้ตากับยายที่มีดวงจิตรับรู้ได้ก็ได้โปรดดลบันดาลให้ เลขที่ออกมาทั้ง3ตัวนี้เป็นเลขที่นำพาโชคลาภมาให้กับพวกเราและทุกคนที่เห็นข่าวนะครับเพื่อให้ผู้คนเหล่านั้นจะได้นำทรัพย์มาซื้อของเซ่นไหว้หรือนำมาถวายหรืออาจจะมีผู้ถูกหวยจำนวนมากอาจจะเชิญตากับยายนั้นได้ไปอยู่ในที่ที่ดีที่มีคนคอยบูชา อยู่ตลอดเวลานะครับ เอาละครับก็ขอให้เลขนี้ออกมาสำลิดผลนำพาโชคลาภมาให้กับทุกท่านนะครับโอเค เอาละครับตอนนี้เลขทั้ง3ตัวที่เราได้เสี่ยงดวงซึ่งเป็นเลขธูปนะครับก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งหนึ่งนะครับท่านคงจะเห็นนะครับว่าตลอดระยะเวลาเราไม่ได้มีการตัดคลิปวิดีโอออกปรากฏว่าธูปที่เราทำการจุดธูปบอกกล่าวกับตากับยายนั้น ดูสิครับทุกท่านตอนที่เราจุดนั้นเราก็จุดมาพร้อมๆกันนะครับแต่ธูปทั้ง5ดอกนั้นกลับ ไม่ไหม้เลยสักดอกหนึ่งนะครับนี่นะครับนับเป็นเรื่องที่แปลกมากเอาละครับตรงนี้ก็อยู่ในวิจารณญาณแห่งการรับชมนะครับนี่นะครับเป็นธูปที่ได้มีการติดไฟ ตั้งแต่ต้นนะครับแต่สิ่งที่เราบอกกล่าวกับคุณตาคุณยายว่าหากท่านนั้นมีดวงจิตสิงสถิตอยู่ที่นี่จริงก็ได้โปรดดลบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราตอนนี้เลขธูป ทั้ง3ตัวนั้นก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะบอกกล่าวตากับยายนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นน้องครับตอนที่น้องจุดธูปอะติดไหม
ติดหมดครับ
ติดชัวร์นะเนี่ยนี่นะครับ
ครับผมติดแล้วผมถึงทำการกราบไหว้ครับ
ก็มี ธูปนั้นมีการติดไฟจริงๆนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เราทำการจุดบูชาหรือบอกกล่าวกับดวงวิญญาณที่เราเชื่อว่าอาจจะมีดวงวิญญาณของตากับยายอยู่ที่นี่ปรากฏว่าธูปทั้ง5ดอกนั้นกลับไม่ไหม้ไฟเลยแม้แต่ดอกเดียวนะครับนับเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับนี่นะครับก็เราก็จะบอกกล่าวคุณตาคุณยายนะครับว่า ตากับยาย
ตากับยายครับ
หากตากับยายมีดวงจิตอยู่ที่นี่จริง
หากตากับยายมีดวงจิตอยู่ที่นี่จริง
หรือรับรู้สิ่งที่เราอธิษฐาน
หรือรับรู้สิ่งที่ผมได้อธิษฐาน
และมาขอโชคลาภในวันนี้
และมาขอโชคลาภในวันนี้
ขอให้ตากับยาย
ขอให้ตากับยาย
ได้โปรดบันดาลโชคลาภ
ได้โปรดบันดาลโชคลาภ
ให้กับพวกเรา
ให้กับพวกเรา
รวมถึงผู้ที่ได้เห็นข่าวนี้
รวมถึงผู้ที่ได้เห็นข่าวนี้
ได้หลุดพ้นจากความ ทุกขเวทนาความยากลำบาก
ได้ หลุดพ้นจากความทุกขเวทนาความยากลำบาก
เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้น
เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้น
รวมถึงพวกผม
รวมถึงพวกผม
ได้กลับมา
ได้กลับมา
เพื่อนำเครื่องเส้นไหว้มาถวาย
เพื่อนำเครื่องเส้นไหว้มาถวาย
เพื่อให้ดวงจิตของตากับยาย
ให้ดวงจิตของตากับยาย
ได้รับเครื่องบูชาอันเป็นประเสริฐ
ได้รับเครื่องบูชาอันเป็นประเสริฐ
และมีดวงจิตที่สูงยิ่งขึ้นไป
และมีดวงจิตสูงยิ่งขึ้นไป
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
โอเคครับนี่นะครับก็เป็นธูปที่เราเอามาใกล้ตาให้ตา ตาวางให้ตาเห็น ญาตินะครับ ญาตินะครับ นี่นะครับเราก็มาดูพร้อมๆกันนะครับว่าเลขที่เราขอนั้นคือ347นะครับ ไอ้374นะครับ นี่นะฮะก็ แล้วก็ธูปที่เราทำการไหว้ขอคุณตากับคุณยายนั้นก็ไม่ไหม้ไฟแม้แต่ดอกเดียว ก็นับเป็นเรื่องที่แปลกอย่างมากนะฮะ นี่นะครับ เอาละครับก็ขอบคุณตากับยายนะครับหวังว่าทุกท่านจะโชคดีมีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะครับหากใครมีโชคมีลาภจากคุณตาคุณยายแล้วก็ขอให้กลับมาหาท่านท่านอยู่ที่บริเวณตลาดนัด700ไร่นำเครื่องบูชามาถวายท่านด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ